อ่ะพี่ลองดู
เบนซ์จับไง
อ่ะ
เบนซ์จับไง
ผมจะสอนอย่างนี้
นี่เหรอ
เอาที่พี่ถนัดอะยืนถ่ายจะถนัดกว่านะตอนแรกยืนถ่ายดีกว่า
อันนี้ อ่า อันนี้ซูมใช่ไหม
เอาละครับคู่ที่สามครับ
หูแม่งหนักไงเนี่ย
ไม่อันนี้ผมล็อก
เอเครับครับ
อ๋อเบนซ์
ไว้อยู่
สามสิบอัพ
ล็อกอันนี้ฮะ เออ
เป็นทางด้านเด็กไทยครับพบกับทางด้าน
เออพี่ว่ายืนถ่ายแม่งถนัด
น้องทีน่า
อันนี้กดยัง
กดแล้วแดงแล้วนี่ไง ลองเล่นดูซูมเข้าซูมออก
เสียงเราก็เข้าไปอะดิ
ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่เริ่ม พี่ก็ดูลายเสียงอะ
อืม
ลองดู ผมว่าสอนได้ไม่เต็มที่หรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ความถนัดอะ
ต้อง ต้องลองถ่ายเองฮะ
ต้องฝึก พี่จะจับอย่างนี้ก็ได้นะ
นะครับ ตัวเลยครับ
มือข้างเนี่ย เออเอาที่ถนัดอะ
สิบสองคนเท่านั้นนะครับ
ไม่หนัก
การส่งตัวนักกีฬาครับ ไม่ขาดไม่เกินครับ
โซโล่เลยนะ ถ่ายไปก่อนครึ่งนึงเดี๋ยวผมมาเสีย
แล้วหมุนไงเบนซ์
ผ่านเข้ารอบแล้วมีผลนะฮะ
ฮะ
ไอ้ที่เวลาทุ่มใกล้ๆอ่ะ
จะเพิ่มตัวไม่ได้ครับถ้าครบแล้วครับ
อัดข้างล่างใช่ไหม
เวลาทุ่มใกล้ๆเห็นปะพี่หมุนอะดูมันจะมีร่องอยู่หมุนให้ตรงเนี้ยมันลงร่องเราก็หมุนกล้องตาม
เออ เออ ต้องบิดตรงนี้ฮะ แล้วก็ปึ๊บ
ใช่
อย่างนี้
อืม
เอาละเด็กไทยครับแม่ลองยิงครับ แต่ประตูนั้นเป็นพี่กรณ์นะถ้าจำไม่ผิด ใช่ด้วย เอากระเฉาะเล็กน้อยครับเอาละเป็นทางด้านน้องดีน่าครับเป็นฝ่าย ของบอลอยู่ครับ แถมแล้วกันพี่แถมไหม แถมไหม เอาละเด็กไทยได้ระวังกันด้วยครับ เอาไปเล่นยากต้องระวังครับ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เรามาทางนี้นะพี่ ผมผมโฟกัสตรงนี้ไง เหมือนพี่ด่าผมไงเลย พี่ตีครับพี่ตีแฟนพี่เขาด่าผมอะ อ๋อหยอกนะ ถ้าเกิดโหดแสดงถ้าเกิดด่าจริงผมว่าหนักเลยนะเนี่ย ถ้าหยอกขนาดเนี้ย อ่ะ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับไม่เป็นไรครับยังแข็งแรงอยู่ครับน้องดีน่าครับ คิวครับ คิว ออกไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของเด็กไทยครับ อย่าลืมนะครับเบอร์เสื้อครับกับตัวผู้เล่นขอให้ เหมือนเดิมนะครับมีผลกับของรางวัลด้วยครับ แต่ขอตู้หน่อยฮะทางด้าน Nong deena ครับจำชื่อไม่ค่อยครบเลยครับ เอาละเอกให้เข้ามาลูกนี้ไม่ดีครับแต่โดนสวนเลยครับ อีกก่อนเตะทิ้งมาก่อนครับบอลอยู่ที่คิว คิว หนึ่งสองมาสวยเลยครับ แล้วยิงโอ้โห แม่บอลพุ่งดีทีเดียวครับแต่มันผ่านหน้าประตูไปเฉยเลยครับ เอาละดีสั้นๆมาครับ เด็กไทยโยกเข้าขวา แล้วอ้าวโอ้โหวิกรต่อโต้อีกที แม่ ถือว่ายังทำได้ดีครับ มาที่เอี้ยงครับ ต่อสั้นๆกับคิวครับ ไปไม่ได้ก็เซตกันใหม่ครับเอาละโดนตัดมาได้ครับนี่ครับ น่าจะเป็นแบงค์ครับคนนี้ครับถ้าจำไม่ผิดใช่ด้วยครับ ได้ฟาวครับเอาละเป็นฟรีคิกของทางด้านเด็กไทยครับ เอาละฟังสัญญาณนกหวีดนะครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดเลยครับเสียบเสาไปเลย ขึ้นนำแล้วครับทางด้านเด็กไทยครับ แม่ขึ้นนำเร็วเลยครับแค่นาทีที่สี่เท่านั้นเองครับ แล้วก็ได้ฟาวล์ครับ สวนกลับมาแล้วครับ อ้าวยังได้อยู่ครับเด็กไทย แบงค์ แม่พักบอลลงลูกนี้บอลมันมาล้นไปหน่อยครับ เป็นลูกทุ่มของ Nong deena เอาหน่อยครับ Nong deena ครับ เวลาเหลือค่อนข้างเยอะเลยครับ เอาอีกแล้วครับ จริง โอ้โหพี่กรณ์ใช้ขาดักไว้ได้ดีครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ คิว ลิศครับวาลิศวาลิศ วาลิศให้มาโอ้โหให้ใครครับ ถอกหลังไว้เลยครับ โยนยาวๆมาครับ ดูเพื่อนด้วยครับอ่าตีดมาสวยเลย อ้าว โอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ท่าทีมไทยครับ สองศูนย์แล้วครับ แม่ แม่ เอาหน่อยครับ เวลาเหลือเยอะครับ ยกขึ้นมา นี่ฮะชันด้วยเข่าครับ ยี่สิบหกเป็นพี่ออฟครับ เป็นลูกทุ่มของ ทางด้านเด็กไทยครับ พี่กรณ์รับสบายเลยครับ ยังไงครับ ออกบอลเข้ากลางมาคิว คิว เปลี่ยนมาทางขวาครับ แล้วคิวอีกที โอ้โหแล้วลองยิงลูกนี้ฉลบครับเป็นลูกเตะมุมฮะ ดูเพื่อนก่อนครับ โดนไข่ครับ โดนแหนมครับ โอ้โหเป็นจุดไคลแม็กซ์ด้วยครับตรงนั้นนะ เอาละฮะได้ฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกครับเล่นสั้นๆเลยครับเด็กไทยครับ สองยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เปลี่ยนมาเอี้ยงครับ จ่ายมาคิว เคาะมา ลีดเอ้ย โอ้โหลูกนี้ยังดักได้ดีครับ ไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับแม่ <laughs> อันนี้ครับ ตักขึ้นมาลึกเกินไปโอ้โหผู้รักษาประตูออกมาดีครับ
ตามไม่ค่อยทันว่ะ
ทุ่มสั้นๆมาเลยครับแล้วยกมาลูกนี้ลึกเกินไปออกหลังไปเลยครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตูของ Nong deena ครับ คิวครับ ยกมาลูกนี้ครับ ออฟเล่นสั้นๆเลยครับ อ่าเอวีครับหวั่นใจผมเลยครับ ช่วงนี้ส่งมาน้อยมากเลยแม่เอ้ยดูหมดจนเบื่อเนี่ย <laughs> เอาละฮะ ใส่ลูกนี้แม่ ยังได้ครับทางด้านเด็กไทยครับแล้วจะสวนไม่ดีครับ อ้าวยังไงโอ้โหได้ฟาวครับทางด้าน Nong deena ครับเอาแล้วครับฟรีคิกครับ แม่ต้องเป็นพี่กุ๊บครับ อยู่ไหนครับต้องยิงครับคนนี้ครับยิงดีครับ ไม่อยู่ครับ เอาละครับเป็นพี่คิวครับเหลี่ยมขวาด้วยครับมองจากมุมนี้ครับแม่มุมเยอะเลยครับ ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ ย่องมาแล้ว เฮ้ย อ้าวตีไก่แตกแล้วครับโอ้โห โอ้ใครยิงครับ น่าจะเป็น อ้นมา ยี่สิบสองใครครับ วิกวิ พี่ต้นเมื่อกี้ใครยิงหรือเปล่า เอาละครับเกมสนุกแน่นอนครับไล่มาแล้วครับหนึ่งสองครับ บอลอยู่ที่วิกครับ โอ้โหพี่กรณ์ครับพุ่งปัดได้ดีครับ ระวังหลังเสียครับพี่กรณ์นะ พุ่งมาเอาละยากุ๊บครับลงมาแล้วครับ วิก เอากลางมา สวยเลยครับคิว อ่าลูกนี้ครับไปสะกิดครับ แล้วก็ได้ฟาวเอาอีกแล้วครับฟรีคิกของทางด้าน Nong deena ครับ เอาละครับฟังสัญญาณนกหวีดครับนี่ฮะยากุ๊บครับแมตตี้กุ๊บยัดลูกนี่โห แม่ลูกนี้ชนคานครับ
ได้ไหมไม่ยอมยิงจุดโทษ
โอ้โห น่าเสียดายครับ นี่ฮะเขายิงดีครับ นี่ครับมองแล้วเป็นสั้นๆครับ ระวังกันด้วยนะครับ ดีดเข้ากลางมาแล้ว ยัด โอ้โหลูกนี้ครับ โดนไม่เต็มเท้าครับ ออฟครับมาคิว ค่อยๆเซตครับยาคุปครับ นี่ครับคึง คึง แล้วก็โดนเตะได้ฟาวครับ
นะ
ระยะค่อนข้างไกลครับ โอ้โหแต่จริงเลยครับโอ้โห ยากุ๊บครับสุดยอดเลยครับ แต่ฟรีคิก ทำได้ดีครับ เป็นลูกเตะมุมครับ มีการ ขยับครับ ส่งหมายเลขเก้าลงมาครับแบงค์ครับ แบงค์แบงค์แบงค์ให้ลูกนี้ติดครับ เตะทิ้งไปเลยครับออฟครับ เวลาในสนามครับตอนนี้ครับ สี่นาทีเศษๆครับ
จะเร็วเกินไป มันจะดู ค่อยๆไป
อาทุ่มมาครับ
เน้นมุมกว้าง
ไปไม่ได้ครับเซตกันใหม่เลยครับ
พอเปลี่ยนภาพเร็วตาคนมันเปลี่ยน คนเขาดู
หน่วยครับ หน่วย ดักไม่ดีแล้วจิกลูกนี้นี่ฮะ พี่กรณ์ครับรับสบายครับ ออกบอลมาให้แบงค์ ป้ายเข้ากลางมาคิว เปลี่ยนมายากุ๊บนี่ฮะทุ่มสั้นไปหน่อยครับ โดนแยกแล้วเฉยเลยครับแล้วให้ ลูกนี้ไม่ทันครับ ลูกทุ่มของทางด้าน Nong deena ครับ วิก ที่เข้ากลางมาไม่ดีครับ หน่วย แทงมานี่ยังดักได้ดีครับ แต่ก็ทำบอลออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ Nong deena อีกครั้งครับ แบงค์ให้ตีครับ ตีก็อยากทุบลงมาแล้วครับ อ่ามาทางขวาครับ แหวกอ้าว โอ้โหลูกนี้ไปลื่นครับ แม่เกือบไปแล้ว ตองครับให้มาหน่วย หน่วยกับตอง ตองยัดเลยครับ เอาละออฟ บอลอยู่ที่คิวคิว โอ้โหติดหน่วยครับ หน่วยติดมาที่ตอง แหวกมาแล้ว ไม่ต้องให้กายครับไม่ได้ครับ คิว วิก วิกกับคิวครับเล่นกันอยู่สั้นๆครับ นาทีสุดท้ายครับไม่รวมทดเจ็บฮะ ปุ๊บ ยกมาลูกนี้ครับ ดีดมาออฟอ่าได้ฟาวครับลูกนี้ครับ ขัดขากันเล็กน้อยฮะ ระวังกันด้วยนะครับ เจ็บหรือเปล่าครับข้อเท้านะระวังเอาละ โอ้โห ลูกนี้ข้ามคานครับ เกือบไปครับ เวลาในสนามหมดแล้วครับช่วงท้ายแล้วครับ แม่ตีครับเอาบอลไม่อยู่ครับ ออฟเบิลคืนอีกทีลูกนี้ก็ลึก และผู้ตัดสินครับ เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเจอผู้เล่นทั้งสองทีมครับพักดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่ครับ
ได้พี่